สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ อยากจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า The Night Shift ร้านนี้เปิดให้ตายหลังสี่ทุ่มโอ้ต้องบอกว่า แค่ชื่อหนังสือเนี่ย เอาจริงแค่ชื่อก็ดูน่าอ่านแล้วเนาะ และต้องบอกว่าถูกตกด้วยหน้าปก คือปกสวยมากในความรู้สึกถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสวยมากในรูปแบบที่มันดูแบบหดหู่นิดๆนะ คือมันคือเรื่องฆาตกรรมอะเนาะ หน้าปกเป็นดังนี้ค่ะ ก็จะเป็นฉากทัศน์ในช่วงกลางคืน โดยที่ในรอบๆก็จะมีเหมือนกับไฟเนาะ ไฟถนนนะให้รู้ว่าอ่ะตอนนี้กลางคืนแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตรงกลางจะมีร้านไอศครีมอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งร้านที่ว่านี้ท่ามกลางความมืดมิด เปิดแสงนีออนนะ นึกถึง เซเว่น อีเลฟเว่น แหมโฆษณาให้เลยนะ แทนที่จะเป็นรูป เซเว่น อีเลฟเว่น จะเป็นรูปไอศครีม นะเป็นโคนเลยนะ เป็นเนื้อไอศครีม แล้วก็เขียนทับไปทีว่าไอศครีม น่ากินมาก แล้วก็ตัวร้านไอศครีมเนี่ย จะมีปกใหญ่ๆที่เป็นไอศครีมอยู่สามปกนะ อยู่ทางฝั่งซ้ายสุดของร้านตรงกลางและทางขวา แล้วก็ต่างที่จะมีรูปไอศครีมขนาดใหญ่แล้วก็เขียนว่าไอศครีมโอเคนะ เพราะนั้นเลยไม่รู้เลยว่าร้านนี้มีชื่อว่าอะไร The Night Shift เนี่ยก็ทำชื่อตรงเนี้ยให้เป็นเหมือนกับหลอดไฟนีออนเป็นสีๆ แม้กระทั่งชื่อผู้เขียนนะคะ คุณอเล็กซ์ฟินเล่ก็เป็นนีออนเหมือนกัน เลิศเนาะ แปลโดยคุณริสะนะคะ หนังสือเล่มนี้หรือริซ่า ไม่มีนามสกุลนะ เป็นฉายาไปละ ตรงหน้าปกเขียนว่าอ่านเล่มนี้ตอนกลางคืนแล้วทำให้ผมต้องระแวงหลังตลอดเวลา โดยคุณลีชายล์ซึ่งเรียนตามตรง <laughs> ไม่ได้ Google มาว่าคุณลีชายล์นี่คือใครนะ ก็ เจ้าของลิขสิทธิ์ที่แปลภาษาไทยขนาดนี้ก็คือสำนักพิมพ์น้ำพุ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในต้องเรียกว่าสำนักพิมพ์ลูกเนาะของวีเลิร์น ซึ่งเราก็ชอบนะ เพราะเขาเอาหนังสือที่หลังๆนี่เห็นแนวแบบ ฆาตกรรมเยอะ แต่จริงๆก็มีอีกหลายเล่มที่เราอ่านแล้วเราชอบนะคะ มาดูที่หลังปกกันดีกว่า โห หลังปกนี่เขียนค่อนข้างที่จะแซ่บและน่ากลัว หลังปกก็มืดเหมือนกันนะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ร้านเช่าวิดีโอในเมืองเล็กๆ รัฐนิวเจอร์ซีย์ มือมีดคลั่งบุกทำร้ายพนักงานสี่คนตอนสี่ทุ่ม เอลล่าเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิต สิบห้า ปีต่อมาที่ร้านไอศครีมในเมืองเดิม พนักงานสี่คนโดนทำร้ายจมกองเลือดตอนเที่ยงคืน เจสซี่เป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิต พวกเธอต่างเข้าใจว่าตัวเองแค่โชคร้าย จนกระทั่งทั้งคู่ได้มาเจอกัน ถึงรู้ว่าฝันร้ายครานั้นอาจเป็นแค่การโหมโรง เพราะคำที่กระซิบข้างหูเอลล่าในคืนนั้น เป็นคำเดียวกับที่เจสซี่ได้ยินในครั้งนี้ กระซิบว่าดังนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์คนสวย ดูเหมือนภารกิจวิปริตจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ใครบางคนซ่อนตัวในมุมมืดของร้าน รอให้ถึงเวลาทำการของมัน แล้วมอบบริการเป็นความตายให้ใครก็ตามที่อยู่ในนั้น ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ เอ้ย ราคาถูกกว่าที่เราคิดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า บาท คือตัวนี้อะไรต่ำกว่า สามร้อย ถือว่าถูกแล้วนะ <laughs> แล้วก็ความหนานะของเล่มก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ หน้า ซึ่งอย่างที่ได้เรียนแจ้งค่ะว่าแต่เดิมเราเข้าใจว่าเฮ้ยหนึ่งหน้าหนึ่งบาท หรือเดี๋ยวนี้แบบ สองร้อย หน้า สองร้อยสี่สิบ บาทอะไรเงี้ยเนาะ กลายเป็นเรื่องปกติ แต่เนี่ยถูกกว่าแต่หลายท่านแบบอาจจะมีเหมือนกัน เราเป็นนะ เนื่องจากว่าเราต้องอ่านหนังสือและรีวิวให้ทุกท่านใช่ป่ะ เราก็จะแบบเฮ้ยถ้าหนังสือสักแบบสี่ร้อยหน้าเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยหนาไปนิดนึงในการที่จะแบบมาอ่าน week ต่อ week อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสามร้อยสี่สิบหน้าที่อ่านเร็ว เพราะตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็การเว้นช่องไฟค่อนข้างกว้างอ่ะ ไม่รู้ทำไมเลยรู้สึกว่ามันอ่านแบบรวดเดียวได้จบ แต่ว่าเอาจริงๆหนังสือเล่มนี้เนื่องจากใช้เวลาอ่านพอสมควร คือหมายถึงว่าตัวที่อ่านเองอ่านเร็ว แต่ที่ใช้เวลาคืออ่านแล้ว อ่ะ อันนี้พูดตามตรงทุกท่าน มันอาจจะมีความแบบทำไมมันยังไม่เฉลยทีอะไรเงี้ย ขี้เกียจลุ้น <laughs> ก็เลยแบบเบื่อบ้างนะ แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ แล้วค่อยกลับมาอ่านใหม่นะ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ท่าน บางคนอาจจะชอบสไตล์แบบนี้ก็ได้ อ่ะ เรื่องของเรื่องก็อย่างที่บอกค่ะ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนบทนำนะ ก็บอกว่าเฮ้ย จริงๆมันก็เป็นวันศุกร์วันหนึ่ง ที่ดูไม่มีอะไรผิดปกติ เรื่องราวเกิดขึ้นในร้าน Blockbuster เออ ซึ่งเราก็ว่าน่าสนใจนะ เพราะเขาก็พูดชื่อยี่ห้อชื่อร้านไปเลยนะเป็นคดีฆาตกรรมในร้าน Blockbuster คือคนที่เล่าเรื่องเนี่ย narrator เนี่ยก็พูดประมาณว่าแบบ โอ้ เนี่ยเห็นเด็กสาวพวกนี้ซึ่งมาทำงานพาร์ทไทม์ ก็คือเป็นเด็กที่ยังอยู่ในวัยเรียน แต่ก็เป็นเรื่องปกติที่เด็ก high school ก็จะมาทำงานพิเศษใช่ไหม แต่ว่าก็ทำไปก็ดูไม่ตั้งใจทำงานนะ คนเล่าเรื่องก็แบบ โอ้ย ไม่ชอบเลยเด็กพวกนี้แบบ เดี๋ยวทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง บอกให้แต่งตัวถูกต้องตามระเบียบอะไรว่างั้นเนาะ ก็ทำมั่งไม่ทำมั่ง แล้วเราพอเราบ่นเรากลอะไรเงี้ย ก็ดูไม่ตั้งใจที่จะฟังเรานะ คนในเรื่องก็เล่าเล่าเล่าไปแล้วก็บ่น แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหายไปไหนอีกแล้ว สองคนนั้นน่ะนะ ก็เดินไปเดินมาจนกระทั่งเฮ้ยพบเป็นศพนอนแน่นิ่งอยู่นะ เอาละ แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือว่าคนเล่าเรื่องเนี่ยพอเราอ่านเฮ้ย เสร็จละ คนเล่าเรื่องก็เสียชีวิตไปด้วยนี่หว่านะคะ เวลาก็ผ่านไป สิบห้า ปีต่อมาก็ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ใช่ไหมบวก สิบห้า ก็เป็น สองพันสิบสี่ เสียดายเนาะน่าจะเป็นปี สองพัน ในแง่ว่าแบบมันจะได้บวกง่ายๆหน่อยนะคะตัวเลข โอเค พอในปี สองพันสิบสี่ เรื่องราวเนี่ยไม่ได้เกิดกับบล็อกบัสเตอร์นะระยะเวลาก็ผ่านไปก็แน่นอนว่าณช่วงเวลานั้นอะไร Netflix ก็เริ่มใช้คำว่าแล้วกันนะเริ่มมาเริ่มติดตลาดเรียบร้อย ก็เปลี่ยนสถานที่นะคะเป็นลักษณะร้าน stand alone ร้านไอศครีมถ้าเป็นในภาพนะ เราก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าต่อให้มันเป็นหนังสือที่อ่ะสถานการณ์ก็คือเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วปีนี้สองพันยี่สิบสี่ที่เรารีวิวหนังสือเล่มนี้นะ แต่ลักษณะความร้าน stand alone ของร้านไอศครีมเนี่ย มันส่งผลอย่างไรบ้างหนึ่งคือมันไม่ได้เกิดขึ้นในห้างที่จะมีคนสังเกตได้ว่าเฮ้ยคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในร้านนี้สมมติเป็นร้านไอศครีมแห่งหนึ่งร้าน X นะในห้างแห่งหนึ่งในประเทศไทย สังเกตได้ง่ายหรือต่อให้ไม่มีคนอยู่เนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ากล้องวงจรปิด แต่เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นนะสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า เราไม่ได้มีพยานอะไรนอกจากผู้รอดชีวิตก็คือเจสซี่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าไอ้คำว่าราตรีสวัสดิ์คนสวยเนี่ย มันไม่ได้ถูกบันทึกนะไว้ในรูปคดี ต้องบอกว่าคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะและฆาตกรพูดว่าราตรีสวัสดิ์คนสวย มีคนที่เขาคิดว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เป็นเหมือนกับอ่ะพูดง่ายๆตรงๆก็คือหนึ่งใน คนที่คบหาดูใจแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตในร้านบล็อกบัสเตอร์ ซึ่งก็เป็นแฟนของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงก็เป็นน้องวัยรุ่นคนหนึ่งนะ เขาก็มาสอบสวนมานู่นมานี่ก็แบบก็ไม่ได้ค้นพบอะไรที่จะแบบว่าให้จับได้เดี๋ยวนั้นนึกออกไหมก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะก็ก็ปล่อยตัวไปปรากฏในการละเวลาต่อมาก็พบสิ่งที่เรียกว่าน่าจะเป็นอาวุธได้นะแต่เมื่อครั้นไปพบเนี่ย ผู้ต้องสงสัยซึ่งก็เป็นอยู่ในวัยเยาวชนเหมือนกันเนี่ย ก็ได้หนีหายไปละไม่สามารถที่จะตามได้ว่าอยู่ที่ไหน แสดงว่าคดีเมื่อหนึ่งเก้าเก้าเก้าปิดไม่ลงค่ะ แต่พอเกิดเหตุสองพันสิบสี่ คือไอ้ประโยคนี้มันยังไม่ได้ถูกพูดถึงแต่ปรากฏว่าผู้รอดชีวิตนะคะ ในครั้งแรกคดีฆาตกรรมครั้งแรกคือคุณเอล่าต่อมาเธอโตขึ้นมาเป็น feel เหมือนนักจิตบำบัดนะก็คิดว่าผลจากการที่เธอเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวอะ ซึ่งเธอจำอะไรไม่ได้นอกจากประโยคนี้แล้วก็รู้ว่าอ่ะฆาตกรเป็นผู้ชายแต่หน้าเนื้ออะไรไม่เห็นเนาะมันเหมือนแบบ คือการที่เธอถูกทำร้ายน่ะมันมันกระทันหันมันก็ไม่เห็นอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็ยังงงเหมือนกันว่าไว้ชีวิตทำไมนะ เธอก็ใช้ความสงสัยอะไรทั้งหลายเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นนักจิตบำบัดปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโลกมันได้หมุนคนที่เจอสถานการณ์เดียวกันให้มาเจอกันนั่นแหละก็มีคนแนะนำต่อไปต่อมาก็ให้เธอมาเหมือนกับประกบกับเจสซี่ผู้ที่รอดชีวิตเหมือนกัน ปรากฏว่าเจสซี่เนี่ยมีบุคลิกบางอย่าง ที่ดูจะรู้เรื่องราวเยอะจังเลย แม้กระทั่งก็ค่อยๆเผยมา แม้กระทั่งรู้ว่าเอลล่าก็คืออ้าวเธอคือผู้รอดชีวิตนี่ นะซึ่งคนฟังก็ฟังแล้วขนลุกนะแล้วก็คุยไปคุยมามันก็เลยทำให้รู้กันว่าอ้าวเฮ้ยหรือมันเป็นฆาตกรคนเดียวกันแน่เลยเพราะจะมีใครสักกี่คนบนโลกนี้พูดคำว่าราตรีสวัสดิ์คนสวยหรือถ้ามิใช่ฆาตกรคนเดียวกันก็อาจจะเป็น ฆาตกรคนที่หนึ่ง แล้วอีกคนเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องแบบเป็นนักสืบไหม ตำรวจหรือใครที่เกี่ยวข้องกับคดีที่รู้ว่ามันมีประโยคนี้แต่เดี๋ยวนะมันก็ไม่ได้มีหลักฐานในการบันทึกไว้นี่หว่าว่ามันมีประโยคเนี้ย คือเหมือนเขาเก็บไว้เป็นเรื่องเรื่องที่แบบไม่ได้ถูกบันทึกไว้อะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นสองคนนี้ก็ จะบอกว่าเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยก็ไม่ใช่ คือเอลล่าเนี่ยก็ดูเป็นคนที่โอเคนะนะคือเหมือนเติบโตมาก็มีอาชีพการงานที่ดีแต่ในขณะที่เจสซี่เนี่ย feel เหมือนโตมาโดยที่ไม่มีคนดูแลนะคะก็คือเอาง่ายๆว่ากันก็คือเหมือนอยู่ในสถานรับเลี้ยงนะคะซึ่งเธอเองนั้นก็มิใคร่ที่จะต้องผูกพันกับใครเนาะ พ่อแม่อยู่ไหนไม่รู้นะคะต้องบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีตัวละครต้องบอกทุกท่านว่าเอาจริงหลายคนอาจจะบ่นว่าอ่านพวกหนังสือญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะคะจะมีปัญหาเรื่องการจำชื่อตัวละครเราบอกนะว่าเนี้ยแม้จะเป็นชื่อฝรั่งแล้วดูเหมือนจำง่ายแต่ตัวละครเยอะมากจนแบบแอบงงๆเหมือนกัน ก็ปรากฏว่าก็มีคนช่วยเหมือนกับมาดูเรื่องคดีนะมันมีทั้งเรื่องของทนายเอ่ย เอ่อเหมือนกับตำรวจนักสืบนะคะปรากฏว่าก็มีคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงก็ท้องอยู่อะไรเงี้ยก็ถูกเรียกมาทำคดีนะก็มีคู่หูซึ่งเป็นผู้ชาย ในเรื่องนี้ตัวเอกของเรื่องอันนี้แบบแอบใบ้นิดนึงว่าผู้หญิงเก่งแฮะในเรื่อง คือช่วยกันสืบช่วยกันทำอะไรในขณะที่ก็จะมีอ่ะพูดง่ายๆเหมือนกับทนายบางคนเนี่ย เกี่ยวข้องกับคดีนี้อ่ะขออนุญาตเฉลยนิดนึงก็คือทนายหนึ่งในทนายที่แบบ ดูเรื่องเนี่ยเขาเก็บงำความลับอะไรบางอย่างไว้ไม่ยอมบอกแล้วคนมารู้ทีหลังก็แบบ โอ้ยหงุดหงิดเพราะว่าเขาเป็นน้องชายแท้ๆของคนที่ถูก เหมือนตั้งข้อกล่าวหาว่าเอ้ยคุณเป็นฆาตกรในคดีเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าหรือเปล่าและที่ว่าพี่ชายเขาก็หายสาบสูญไปและตามไม่ได้ ตัวน้องชายนี่ก็มีปมคือทุกคนในเรื่องดูแบบมีปมอะไรบางอย่างนะก็มีปมว่าแบบ อยากหาพี่ชายเชื่อว่าพี่ชายอ่ะมีชีวิตอยู่แน่นอนฟันธง แล้วก็อยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้แล้วหลบซ่อนอยู่แล้วเชื่อว่าพี่ชายอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เว้ย เพราะว่ามันจะมีศัพท์บางคำที่พี่ชายเขาพูดหรือหรือคนที่เขาคิดว่าเป็นพี่อ่ะ อยู่ตรงนี้เขาก็จะแบบเหมือนตามหาพี่ชาย แล้วพอมันมีคดีเนี้ยในช่วงปีสองพันสิบสี่เขาก็เหมือนรับทำคดีแบบโดยที่ไม่บอกใครว่าเขามีที่มายังไงเพราะเขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยังติดค้างเขาอยู่นะ คือเรื่องราวมันก็สนุกใน อันอันนี้จะพูดย้ำอีกทีว่าใช้เวลาอ่านหลายวันแม้จะสามารถอ่านจบภายในเวลารวดเร็วเพราะว่า เนื้อเรื่องมันยืดที่รักพูดตรงๆเออถ้าใครชอบแนว เนี้ยสามารถอ่านได้นะแต่ว่าเราชอบแบบที่มันอ่านแล้วขนลุกไปเป็นระยะนะอันนี้มันจะค่อยๆแบบมีความเนิบมีความสงสัยมีความบิ้วมีความหงุดหงิดกันเองหรือพูดเรื่องราวถึงเรื่องความสัมพันธ์นะเช่นแบบว่าอย่างตัวทนายก็นอกจากมีปมเรื่อง พี่อะไรเงี้ยก็จะมีปมเรื่องแม่นะเรื่องพ่อเลี้ยงเรื่องแบบเต็มไปหมดนะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังดูเหมือนกับถ้าเป็นสารคดีฆาตกรรมเนี่ย มันเชื่อมโยงไว้เป็นเรื่องราวของครอบครัวและอื่นๆอ่ะแต่ไม่สปอยมากว่าตอนจบเนี่ยฆาตกรคือใคร แต่ต้องบอกว่าคนที่ถูกต้องสงสัยเนี่ยมีเต็มไปหมดทั้งตัวละครที่หนึ่งนะก็คือชายผู้หายสาบสูญ มันก็เรื่องมันก็มาทีละเปลาะทีละเปลาะว่าเฮ้ยมันมีความลับมากกว่านั้น คือมันไม่ใช่แค่แฟนหนุ่มเนี่ยอาจจะฆาตกรรม เอ่อเพื่อนสาวแฟนหรือไม่รู้เราจะเรียกว่าเป็นอะไรนะขนาดนั้นเพราะหุนหันพลันแล่นเพราะทะเลาะกัน จริงๆมันมีความลับระหว่างคนสองคนนี้มากกว่านี้อีกและที่สำคัญก็คือเฮ้ยมันกลายเป็นว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะ ความลับในเมืองแห่งนี้เมืองเล็กๆแห่งนิวเจอร์ซีย์ มันมีคนรู้มากกว่าสองครอบครัว มันมีคนรู้ร่วมกันหลายครอบครัวมันมีเรื่องคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนแหมมันพูดแล้วมันจะสปอยเนาะซับซ้อนและซ่อนเงื่อนมากกว่าแค่สองกรณี คือกลายว่าสุดท้ายแล้วอะเฮ้ยตกลงว่าไอ้เจ้าฆาตกรเนี้ยมันคือฆาตกรโรคจิตที่ฆาตกรต่อเนื่องและสามารถย้อนไปฆ่าก่อนหน้านี้อีกไหมนะคะเรื่องนี้มันจะให้ฟีลเป็นความผสม ระหว่างเรื่องของเหตุที่มันเกิดใน เมืองที่ทุกคนดูน่าจะพอจะรู้จักกันหรือพอติดต่อกันได้ ใครที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรนะหรือใครที่แบบเฮ้ยนี่เป็นญาติฆาตกรเนี่ย มันจะเป็นการถูกตราหน้าในสังคมนั้นถึงแม้ว่าอเมริกาจะเป็นประเทศที่สหรัฐนี่ใหญ่ใช่ไหมคะหรือรัฐนิวเจอร์ซีย์เองก็มีขนาดใหญ่ แต่เราให้นึกถึงเมืองเมืองหนึ่งซึ่งคนรู้จักกันนะคนอยู่บ้านใกล้ๆกันก็เดินทางไปโรงเรียนเดียวกัน คนนั้นคบกับคนนี้คนนี้เลิกกับคนนั้นคนนี้แบบเป็นพวก introvert ทั้งโรงเรียนก็จะรู้กันหมดอะไรแบบนี้ดังนั้นตัวที่เป็นฆาตกรหรือปมต่างๆเนี่ยมันจะถูกมาผูกคือตอนหลังมันก็จะเฉลยนะว่าไอ้ที่แบบหยุ่มรวมกันเนี่ยอ๋อเคสที่หนึ่งเป็นแบบนี้ไอ้คดีฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยตกลงมันมีฆาตกรที่แบบสวมรอยเป็นฆาตกรหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีคนที่เราจับไม่ได้และอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นตัวละครที่สงสัยแต่แรกจริงก็ได้ว่าเป็นฆาตกรนะคะเฮ้ยแปลกมากเล่มนี้แบบเหมือนจะสปอยแต่ก็พูดไปพูดมาไม่มีเลยนะคะทุกท่านในสามร้อยสี่สิบหน้าเนี่ย ไฮไลท์มันจะไปอยู่หลังๆนะดังนั้นช่วงแรกๆท่านเออแล้วก็ช่วงแรกที่แบบเฮ้ยเกิดคดีฆาตกรรมขึ้น เฮ้ยคนที่เล่าเรื่องมันต้องรอดสิปกติกลายว่าเป็นคนที่เหมือนเล่าเรื่องให้เราเห็นภาพและเสียชีวิตอะไรเงี้ยแล้วไปต่ออย่างไรนะคะเอางี้ยังไงสำหรับใครที่ชอบนะและไม่หมายที่จะ อ่านแบบเราอยากให้อ่านรวดเดียวดีกว่านะเพราะเราพลาดมาแล้วกับการอ่านแบบเว้นหนึ่งวันอ่านที่อะไรเงี้ยก็ฝากฝังกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องราวของ The Night Shift ร้านนี้เปิดให้ตายหลังสี่ทุ่มสำหรับวันนี้ Good night นะคะราตรีสวัสดิ์คนสวยสวัสดีค่ะ